อุ้ยอุ้ยปลาแรด
เฮ้ย มามนรกแตกโดนจนได้
โอเคค่ะ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้กำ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 ไปใหญ่ไปใหญ่
เดี๋ยวพี่ เอ้า
ตักด้วยตักตักด้วย
แม่ยุยยุย
โอ้อย่าพกป่ายเนี่ย
เอ๊ะหอย
เออกินของไข่แล้วไอ้ไปปัดมาเนี่ย กิน
ไปก็ลงข้างเรือนี่นะ
กินตึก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 นะฮะ
เฮ้ย
อู้
หันหัวมันแล้ว เฮ้ยกุ้งได้แล้วอ่ะ สวย
โอ้ สุดยอด <laughs> ล่าวัดคัน ในวันที่ฝนพรำจะคิดถึงฉันบ้างไหม สวัสดีครับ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 ผม วันนี้มาแม่น้ำปิงอีกแล้วจะมาตกปลากดนะ โอ้ยโอ้ยตัดเครื่องได้ไหมตายแล้วตายแล้ววันนี้เราจะมาตกปลากดไซส์ใหญ่ๆสัก ตัวสองตัวนะ เวลามีน้อย ก็ใช้สอยให้เป็นให้ประหยัดนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่แม่สอยนะครับโอ้ฝนมาแล้วทุกคน มาแล้วหนึ่งก้อน นี่นะผมมีเสื้อกันฝนโอเคตรงนี้เราต้องหาหมายนะที่หมายตรงนี้ก็สวยนะทุกคนมันเป็นหมาย อ่าตอม่อสะพานนะครับ แต่ก็กลัวว่ามันจะมีสวะเยอะนะครับผมเลยไปหาที่เคยตกได้นะแต่ขอให้น้ำมันไหลสักหน่อยโอ้น้ำไม่ค่อยไหลเลยอ่ะ เดี๋ยวได้เซ็งสัก เซ็งนิดหนึ่ง เลยนะเราจะเข้าตรงนี้เลยหมายที่เคยได้ปลาเยอะๆข้างๆกอไผ่นี่นะครับ
ใหญ่ลายแก
ปลาอย่างเงี้ยไปจะปลาโคตรอะไรอ่ะ
โคตรกลัวเป็นสังขวาสนะ เชี่ยลูกชิบหายตัวเนี่ยเป็นโมงเหรอ
ไอ้ชอบทำร้ายลูกน้อง
ดื่มน้ำลา เราต้องแต้มตกเทโพ อุ้ยอุ้ยปลาแรด
มันโผล่ไม่ได้เลย
ปลาแรดโดดออกไปเนี่ยพี่บาเหรอ
เออหันกะ มันโดดไม่ได้วะกูถ่ายคลิปพอดีเลยเนี่ย
เอา
กินเป็นไงรู้สึกกินเป็นไงบ้าง
กินลาเวนเดอร์เลยแหละ
ตึกแล้ว
ตอนนี้น้องกุ้งตกปลาสนุกมากครับนั่งแคะตีนมาแล้วครับผม <laughs> วันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่าไม่รู้นะครับน้ำไม่ไหลอีกแล้ว โอ้ย
ง่อม ที่ผมได้อะ
อุ้ย อุ้ย
เออ
กระลิงไปแล้ว น้ำมาตั้ง
ปล่อยเลยปล่อยเลยไอ้
ผมเอาหัว
มัดเอง
มันจะปุ่มปูนปูน กระดิ่งไปอีกแล้ว
อืม
ไปคือมือไข่สามสามห้าห้าแปดสอง
ไปเลยอ่ะ เฮ้ย
อยู่ไหม
อยู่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  ปิดอีกแล้วอ่ะ นรกแตกครับผม ม้ามนรกแตกโดนจนได้นี่กดเหลืองกดเหลืองผ้าหน่อย
อ๋อครับ
เอ๊ะอย่าดิ้นเฮีย หืม ม้ามนรกแตกครับได้ผล <laughs> ไซส์พอได้นะ เหยื่อม้ามครับผม เต็มเต็มเลย
ขวบ
ม้ามนรกแตกใส่ปัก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 เร็วอะ
ไปทำให้พี่เลย
ได้ผลครับ พอได้ไซส์พอได้ กินเหยื่อม้ามนรกแตก แตกจริงๆเหม็นที่ไหม
เดี๋ยวน้ำลง
ส่งเฟซพี่โอ๊ตไปให้แล้วนะ ไอ้นี่เขาสงวน
อืมประมาณนั้นแหละ เฮ้ยมันต้องม้ามนรกแตกเว้ย
เข้าไปดูเฟซแล้วเขาเจอพอดีไง เอาลงไปเมื่อกี้นี่เองน่าจะได้อยู่ ออนอยู่นะพี่แก้ว
พี่พี่ตากินหรือเปล่าเข็มกั้นงะ
ไม่มีเบอร์อะ
ไหน
เพราะมันสีเหมือนมันโยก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 หายไปแล้ว
แต่กี้กับกินเนี่ยเบ็ดมันจะตกนะ
ส่งมาเมื่อไหร่
วัดปัตตัน
ยังพี่แก้วว่าพี่แก้วยังไม่ได้ส่งให้หนูเลย ยังเลยเนี่ย ได้ โอเคค่ะ
เฮ้ย โอ้โอ้โอ้กำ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 ไปใหญ่ไปใหญ่โอ้ย
ได้พี่ส่งมาเลย
โอ้ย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 
เฮ้ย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 
อืม
มาแล้ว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 
อืมอ๋อ
อะไรอะพี่
ค่ะ
เอ้า
ตักด้วยตักตักด้วย โอ้ม้ามนรกแตกโอ้ย
เอ้ย ขึ้นมาอีกขึ้นมาอีก
เฮ้ยเฮ้
เอ้ย
ย
โอ
ม้ามน้รกแตก
โหทำไมหันกลิ่นน้ำแนบน้ำแนบเมื่อกี้น่ะ เฮ้ย เอาหน่อยเอาหน่อยหนักหนัก
หนักหนัก
เนี่ยทุกคนม้ามนรกแตกนะฮะ
มาแล้วครับผม อุ้ยไซส์เท่าของผมเขาแล้วเลยอ่ะ
โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อุ้ย ใหญ่เลยใหญ่เลย
ม้ามนรกแตกยังแตกจริงๆไม่ทันเลยใส่เหยื่ออันก็กินเว้ย แบบชั่วโมงนี้ชั่วโมงทองนะฮะคือใส่ปุ๊บก็กินปั๊บเลยนะฮะ ตัวตะกี้แบบว่าดึงเบ็ดจะตกน้ำอ่ะกี้ดึง
เออน่าน่าจะน่าจะ
ดึงด้วยวัดไม่ทันเมื่อกี้ว่าดึงเบ็ดผมจะตกน้ำเลย
น่าจะใช่เลยอ่ะ
โอ้โห
อ่ะได้แล้วปล่อยสิพี่
ปล่อยเลยป้าบ้าเหรอปลากดไม่ปล่อย ผม ยืนยันจากคลิปนี้เลยนะครับว่าม้ามนรกแตกใช้ได้จริงๆเหม็นเหม็นมาก เฮ้ยเฮ้ยอะไร
ขยับมาขยับ
อ่าแล้วก็ ลืมไปว่าเปิดกล้อง ปิดกล้องตลอดเลยปลากินอ่ะ <laughs> ถ้าเกิดผมอยู่เหนือลมนะ ลูกน้องผมนี่อยู่แทบไม่ได้อะ
เพราะฉะนั้นผมถึงเอาท้ายเรือขึ้นไงครับ
โคตรเหม็น แต่ได้ผลนะ แต่เราล้างมือเนี่ยมันไม่ติดมือนะครับไอ้ตัวเนี้ยผมก็เลยใช้ตัวนี้ดีกว่าแต่ถ้าเกิดใช้เหยื่อเหม็นนะโอ้โหล้างไม่ออกสามวัน ไปเลยไปไหม เอาอยู่นะเนี่ย มันไหลอ่ะ เอาครับผมออกมา
อย่างพี่
ออกมาออกมาป๋า
พี่โผล่แป๊ะมาได้แก แม่ยุ่ยยุ่ย
ออกอย่าพกป่ายเนี่ย
ซอยเฟเดอร์ซอยเฟเดอร์
เอ๊ะหอย
เฮ้ย
เออกินของไข่แล้วไอ้ไปปัดมาเนี่ย
กินของพี่แหละ
เออเอาของไข่มาเนี่ย
แล้วพี่เอาของน้องมาอย่างเงี้ย
ใส่ประโยชน์นะ
เออปลากดขังครับผม
แล้วก็เอาใส่เข้ามา
เดี๋ยวไอ้เอาแกะก่อน
ไม่ได้ฟังว่าเหลือง
ขัง
ไม่
เดี๋ยวดูไอ้บอกไอ้แกะก่อนค่อยหมุนมา เดี๋ยวจะมาหวั่นกันตั้งนี่เหมาะ ขว้างทีเดียวกัน
หกสามแม่เขาขู่เป็นละนะ
<laughs> สามตัวแล้วอ่ะ
มันน่าจะมักได้จับวันบเดียครบวันมันนะ
อืม
มักได้อายุของบเดีย
หัวเนอะ
อ๋ออย่างเงี้ยเลย ไม่ต้องเหือไม่ต้องเหือก็ไข่ที่กิโลหมูเนี่ย
มีดไม่มี
สวยพี่สวย
สวยเนี่ยมุมนี้เลย
มุมนั้นน่ะได้เลยแต่ผมตีไม่ได้อินเตอร์ลอยลอยลอยน้ำนั่นก็ได้มันเป็นลอยหน่อยน่ะ
ได้แล้วนะจะทิ้งจะโยนแล้วนะ หัวเนอะ
มีมีไอ้ชาติเอาอ้อยป่าแต่เจ้าเห็นเป็นเป็นนัก
กำเลยครับกำเลย
อยู่ไหม เชี่ยรูดเฉยแค่นี้
แล้วพี่ยิ้มเอาอ่ะ
เออมันกิน
เดี๋ยวจะขึ้นไปหาไกลก่อนมันหัด
กิน
ไอ้ก็ลงข้างเรือนี่นะ
กินตึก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 นะฮะ ตกข้างเรือเอาเหยื่อพี่ไปลองไหม น้ำนรกแตกได้ผลดีมากครับตอนนี้ฝูงมาขยับมาอยู่ที่ไอ้นี่นะเดี๋ยวมันจะขยับไปหาคุณละไอ้ฝูงปลากดค้างชุดเนี่ย
เนี่ยเบ็ดขึ้นมา เนี่ยไม่ได้เนี่ยข้างเรือแปะเรือมาเลย จะไปที่ไกลเดินที่ไหน ขยับเรือไม่ได้หน่อยได้ไหม มาเต้นก่อน เฮ้ยไม่ได้อ้าวเอาตก เฮ้ยมันแล้วตก เอาตกเรือเฉย
เนาะ เฮ้อ
ผมดำต้องออก
กินอยู่นะครับ กินคามือหรือเปล่าครับ เล็มนะเล็มนะ ปลาอะไรกินนะครับบึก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 คามือนะครับ ทุกคนครับตอนนี้ ผมโคตรหมาเลยวันนี้ถือว่าวันนี้ผมได้เยอะที่สุดเลยนะสี่ตัว ก็ยังไม่ลองย้ายหมายนะตอนนี้มันก็ค่ำแล้วนะ จริงแล้วไปอยู่อีกฝั่งนู้นนะทุกคนทุกคนเห็นฝั่งนู้นไหมฝั่งนู้นก็น่าตกนะครับหมายอ่านเป็นอย่างนี้นะเราต้องตีประมาณเลาะข้างๆน้ำนี่นะฮะ
ขึ้นก็เอาขึ้นเลยแต่มันจะจับสายจับสายเนี่ย
โอ้กุ้งกุ้งกุ้งได้ปลาครับผม
ยุงก็ครบ ยุง
เออปลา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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 ปลาอะไร
ไม่รู้พี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเบาเบาเบา
เบาไว้เบาไว้เบาไว้
เบาไว้เบาไว้
โอ้
กด
กดใหญ่ไหม
มันไม่ขึ้นเลยอ่ะ
โอ้ใจเย็นใจเย็น กันหักเลยอย่างนั้นนะว้าวใจเย็น
เฮ้ย
โอ้
หันหัวมันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เออมันจะกินกัน
เออ
เอ๊ะแตกแล้วเว้ย
ไม่ยอดข้างเรือนี่กะ
เออ
เฮ้ยกุ้งได้แล้วอ่ะ
กินอะไรครับ
กินเหยื่อเหม็นค่ะเอ้ยเหยื่อน้ำพี่
เออ
เดี๋ยวม้ามม้าม
เออเดี๋ยวม้ามอ่ะ
อย่าแม้มอ่ะแม้มมากอ่ะ
ม้ามหมักม้ามหมัก
นี่ไงแม้ม
เต็มปาก
แม้มเต็มปากเต็ม ข้างแก้มเลย ติดมุมปากด้วย
น้ำเริ่มไหลแล้วคนแล้วก็เมื่อกี้ผมโดนปลากระชากเบ็ดคามือเลยทุกคน ผมเกือบตกเรือแบบใหญ่มากแบบ โอ้แบบอธิบายไม่ถูกแต่ไม่รู้ว่ามันกี่กิโลนะแต่ว่ามันใหญ่มากคือดึงปึ้ง แทบตกตกตกจากเรือโอ้ตกใจเหมือนกันเพราะผมปิดเบรกหมดเลยนะเมื่อกี้ ก็คิดว่าปลาไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้นะ โอ้โห ตกใจไม่ได้หัวใจผมเต้นแรงมากเลย โอเคตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มนะ ก็ยังยังยังลุ้นนะเดี๋ยวผมลุ้นให้น้องเนี่ยได้ปลาก่อน แต่ตอนนี้ผมกับกุ้งก็ได้ปลาแล้วมันเทิงมากครับสำหรับเหยื่อม้ามนรกแตกเลยนะ <laughs> เหม็นมากแต่ว่าได้โอเคนะมันมันดีตรงที่ว่าเราล้างมือนะมันออกนะไม่ติดมือมาก แล้วก็ ถือว่ามันมันเหนียวนะเพื่อเราเกี่ยวแล้วก็มันก็ติดติดตะขอเบ็ดใช้งานได้ดีเลย อ่าโอเคเลยขอบคุณสำหรับสูตรนี้จากใน YouTube หลายๆท่านเอ่อดูใน YouTube แล้วก็ขอบคุณนักตกปลากดที่เอามาเผยแพร่ให้ ให้เราได้มาใช้นะขอบคุณมากๆเลยครับผมโอเคเดี๋ยวก็ลุ้นสักพักกันตอนนี้ก็รู้สึกว่าน้ำมันไหลแล้วนะ น่าจะมีการเปิดน้ำนะอาจจะวิ่งอาจจะวิ่งลงข้างล่างเพื่อจะไปที่หมายเดิมๆนะที่มีปลาโอ้ไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาเข้าต่อแล้ว
พี่รีบรีบรีบเข้าใจ
โอ้ ไม่ใช่แล้ว อันนี้ต่อ
มันไม่ยอมเว้ย
โอ้ยแตกแล้วครับผม น้องไก่แตกนะนะ
เอาจะได้เหรอ
เอามือแล้ว
จะได้กดครั้งนี่หว่า
กดคังกดคัง
ได้กดขังด้วย
อุ้ยในที่สุดเราก็ได้ปลา
เฮ้ยใหญ่เลยนะไซส์สวยเลยนะน่ะ
อืม
ใหญ่แล้ว เอามาให้เพิ่มอีก
ใช่ไงเดี๋ยวมาแบ่งให้
เยอะ
ใช้เหยื่ออะไรครับไกด์
ได้ลงไหนลงข้างนี่เลยเหรอ
ผสมครับ
เหยื่ออะไรนะ
เดี๋ยวผสม
ผสมกัน
เนี่ยแซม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 สหาย
สามอย่าง
เอาสามอย่างมาเทกันหมดเลย
เอานีออนเอานีออนจากข้าวถาดป่ะ
ทุกคน ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับผม กดค้างด้วยนะกดค้างสี่ห้าสี่ตัวนะแล้วก็กดเหลืองอีก สามตัว
อืมไปได้นะ
อันนี้เหรอของพี่ได้
รอ
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul, I'll be there. Never leaving you in the darkness, even when you're out of focus. I will be the light in your life, you'll see it clear.